นี่เป็นเงินทุนที่รุ่นพี่ของพวกเรานะครับชาวนิเทศศาสตร์ รุ่นพี่เขาพากันทำเสื้อ เราดั้นด้นมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะเอาเงินจำนวนเนี้ย 8,000 กว่าบาท
800
8,820 บาทเนี่ยมาให้พวกเธอ ซึ่งครูเห็นว่า เป็นความพยายามและความกระตือรือร้นและเป็นความตั้งใจของพี่พวกเธอมากเขาจบไปหลายเป็น10 ปีนานมากแล้วเขายังคิดถึงพวกเธอ เขากลับมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรางั้นจะฝากพี่ๆเขาเล่าความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำทำไมเขาถึงเสียสละทำไมเขาถึงตั้งใจทำให้พวกเธออ่ะลองให้พี่เอกก่อน
ก็ชื่อพี่เอกนะครับรหัสปี 43 ดูแก่
ดูแก
นะครับ ก็แม้ว่าจะจบไปหลายปีแล้ว แต่ว่าความคิดถึงความระลึกถึงสาขานิเทศศาสตร์ของราชภัฏเลยก็ยังอยู่ในใจของเราเสมอนะครับ พี่ๆแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะทำงานในสาขาต่างๆกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน field ของนิเทศทั้งหมดเลย อย่างเช่นพี่ออยก็จะอยู่ในส่วนของการเป็นนักข่าว พี่แขกก็จะเป็น ด้านเป็นครูก็จริงแต่ว่าก็อยู่ในสายของการประชาสัมพันธ์ พี่รถก็ประกอบธุรกิจส่วนตัว คือหลาย ๆ คนเนี่ยก็ยังมีความเป็นนิเทศอยู่ค่อนข้างสูง ทีนี้ว่าหลังจากที่เรามีต่างๆ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องของ รายได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะนึกนิเทศเป็นหัวใจหลัก ทีนี้การที่จะเจอกันวันนี้จริง ๆ เราอยากเจอกัน กลับมาปาร์ตี้กันสังสรรค์กัน ทีนี้เรามาคิดว่าเฮ้ยเมื่อเราเจอกันแล้วเนี่ยเราทำไมไม่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสาขาให้กับนิเทศราชภัฏเลย เราก็เลยทำเสื้อนิเทศขึ้นมา แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็นำมาให้น้องๆนะโชว์เสื้อก็จะมีนะฮะ
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ อ่า อ่า
ที่เป็นโลโก้ของเราก็คือเรื่องของกล้องนะฮะที่ มันสัมผัสได้ก็คือเรื่องของการสื่อสาร ทีนี้ว่าหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราก็มาปรึกษาอาจารย์โต้งว่าเอ๊ะน้องๆอยากได้อะไรหรือว่าอาจารย์อยากได้อะไร
จะ อืม
ทีนี้อาจารย์โต้งก็เลยเสนอไอเดียว่า สมทบทุนให้กับ
น้อง
น้องไหมเพราะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะให้ทุนเป็นทุนการศึกษา
น้อง
ให้อาจารย์คัดสรรน้องที่มีคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรืออะไรก็ตาม
อืม ใจดีเรียนยากจนหรือ
ทีนี้อาจารย์ต้องบอกว่า น้องจะทำ ดำริว่าจะทำละครฟื้นละครนิเทศศาสตร์ขึ้นมาใหม่เพราะว่าห่างหายไปหลายปีอย่างพี่เนี่ยเป็นรุ่นแรกปีหนึ่งรุ่นแรกเลยที่ทำละครนิเทศเราก็ยังคิดถึงบรรยากาศของการทำละครนิเทศในปีแรกๆอยู่
ในปีนั้นอืม
คือคิดแล้วก็ขนลุกเพราะว่า
เราได้ทำ 3 ปีเนาะ3 ปีติดกัน
เราสามปีติดกันเลยเพราะว่าปีสี่เราก็ไปฝึกงานแล้วอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ทีนี้ระยะเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันมีทั้ง ทุกสิ่งอย่างที่มันสามารถที่จะเรียนรู้ความเป็นนิเทศได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของการเขียนบทนะฮะการ PR การแสดงการ
การกำกับ ก
กำกับการออกแบบเสื้อผ้า
กับ
ทุกสิ่งอย่างที่เป็นนิเทศจะหลอมรวมน้องๆอยู่ในละครทั้งหมดเลย
ใช่
ซึ่งพี่ก็อยากให้สิ่งนี้มันกลับมา แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเข้มแข็งขึ้น แม้ว่าเงิน 8,000 กว่าบาทมันจะไม่มากนะแต่ว่าพี่ก็คิดว่าพี่ก็เชื่อว่างบประมาณส่วนนี้มันจะทำให้น้องเนี่ยทำงานได้คล่องขึ้น
รักกันมาก อืม
อืม
นะฮะทำงานได้คล่องขึ้นนั่นเอง ก็คือแน่นอนว่ามันคงจะไม่มีแค่ 8,000 บาท ถ้าเกิดว่าอาจารย์ต้องเปิดบัญชีแล้วเนี่ยมันน่าจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา
ใช่อืม
อืม
ทีนี้งบประมาณทางมหาวิทยาลัยให้เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนนี้พี่อยากให้น้องรู้ว่ามันมาจากใจของพี่จริงๆว่าอยากให้ละครออกมาดีที่สุด
ใช่
อืม
นะฮะแล้วก็
อืมอยากฟื้นฟูอีกครั้ง
ใช่อยากฟื้นฟูอีกครั้ง ทีนี้ว่าก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการกดดันน้องด้วยแหละว่า <laughs> พี่อุตส่าห์ โทษนะครับ
พี่ตั้งใจ
มันเป็น noise นะฮะเมื่อสักครู่ <laughs> พี่อุตส่าห์เอาเงินส่วนนี้มาให้แล้วเนี่ยก็อยากเอามากดดันน้องๆต่อว่าน้องจะทำละครออกมาได้ดีแค่ไหนอันนี้ก็
อืม
อยู่ที่อาจารย์จะเอาเงินส่วนนี้ไปจัดสรรให้กับน้องๆครับ
อืม ครูตั้งใจนะว่าเงินจำนวนนี้ครูจะเรียกมันว่ากองทุนเพื่อการสร้างละครนิเทศศาสตร์ของพวกเรา แล้วครูก็ตั้งใจว่าจะให้กองทุนนี้มันมีอยู่ตลอดไปแล้วก็มีทุกปี นะดังนั้นขอให้คิดว่านี่คือขวัญและกำลังใจเบื้องต้นของพวกเราถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากสำหรับเรานะครับเพราะว่า ร้อยวันพันปีตั้งแต่เราเป็นนิเทศศาสตร์มายังไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน นะมีรุ่นพี่กลับมาแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรามอบเงินให้พวกเราไปเป็นเงินขวัญถุงในการที่จะเริ่มต้นทำกิจกรรมอะไรดีๆสำหรับการเรียนรู้ของพวกเรานะครับครูหวังว่าพวกเราจะได้ขอบคุณพี่ๆนะครับได้ระลึกถึงพี่ๆได้ตระหนักว่าพวกเราไม่เคยทิ้งกันนะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยมีพี่ๆคอยดูแลคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่เสมอและตลอดไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ